สาม เอ็กซ์ เนี่ยนะฮะเริ่มต้นจากการที่ สอง ปีมานี้เศรษฐกิจไม่ดี ปีนี้นี่หนักกว่าปีที่แล้ว คราวนี้ปีหน้าเนี่ยนะฮะสำนักเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยก็พยากรณ์เนี่ยนะครับ จี ดี พี ก็ตามเนี่ยการหดตัวเนี่ยคาดว่าอาจจะไม่ถึงลบเจ็ดลบแปดนะครับแต่ก็ยังติดลบอยู่ประกันภัยเราก็หดตัว สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องของประกันภัยเรื่องของอุบัติเหตุไม่ได้ลดลงภัยพิบัติธรรมชาติรุนแรงมาก ปีนี้เห็นแล้วนะฮะทางใต้ที่น้ำท่วมก็ก็รุนแรงมาก พี เอ็ม สองจุดห้า วนมาอีกรอบหนึ่งแล้วใกล้ช่วงอากาศหนาว ถ้าอย่างนั้นทำอย่างไรที่จะออกประกันภัยใหญ่ที่สุดก็ต้องประกันรถยนต์ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกัน สองแสน กว่าล้าน ลึกลงไปอีกรถยนต์ที่อยู่ในระบบเนี่ยมีตั้ง สิบ ล้านคันไม่ได้ทำประกันสำรวจลึกลงไปอีกก็พบว่า สิบ ล้านคันเนี่ยเก่ามาก สิบ กว่าปี ยี่สิบ กว่าปีทำประกันไม่ได้ก็ซื้อแต่พรบเถอะอ่ะถ้างั้นก็ทำประกันให้เบี้ยมันย่อมเยาวหน่อยสักพันกว่าบาทนะครับ พันแปดร้อย สมมุติว่าเขาผ่อนก็อาจจะสักเจ็ดแปดร้อย แปดเก้าร้อยพอไหวสุดท้ายก็เกิดเป็นประกันสำหรับคนตัวเล็ก
ความคุ้มครองเนี่ยที่เราต้องบอกแล้วค่ะว่าเป็นความคุ้มครองของประกันประเภทสามนะคะแต่ประเภทสามเนี่ย pain point ของแบบประกันประเภทสามก็คือปัญหาคือเวลาที่เวลาที่เราเป็นฝ่ายผิดโอเคประกันออกไปช่วยเหลือแต่เวลาเป็นฝ่ายถูกขึ้นมาล่ะถ้าเป็นฝ่ายถูกขึ้นมาแล้วใครจะเป็นคนต่อรองเรื่องเรื่องเรื่องของราคาให้ก็ก็เลยออกมาเป็นประเภทของ สาม เอ็กซ์ ซึ่ง สาม เอ็กซ์ ก็มาจากเอ่อ X แรกก็คือเรื่องของ extra คือเป็นความคุ้มครองที่ extra ออกไปนะคะ extend ก็คือยืดระยะเรื่องการผ่อนชำระออกไปแทนที่จะต้องจ่ายทั้งก้อนเลยก็ผ่อนชำระเป็นงวดๆได้นะคะ X-Men ก็คือเราก็เนี่ยค่ะเราจะมีทีมหนุ่มๆที่เป็นเป็น
เป็น survey อ่า
survey นะคะของของทั้ง TQM แล้วก็ทั้งพันธมิตรของมิลเลียนเนี่ยนะคะลงไปทั่วประเทศไทยเจ็ดสิบกว่าจังหวัดนะคะซึ่งลูกค้าก็มั่นใจอุ่นใจสบายใจได้ว่ายามเกิดเหตุขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยถึงฉันมีแค่ประกันชั้นสามถ้าฉันเป็นฝ่ายถูกขึ้นมาเฉพาะสุภาพสตรีฉันจะทำยังไงล่ะวันนี้เรามี X ทีม X-Men ของเรานะคะออกไปแล้วนะคะแล้วก็ทั้งหมดเนี้ยเวลาลูกค้ามีปัญหาก็มาที่ call มาที่หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดของ TQM นะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะก็พนักงานก็เตรียมที่จะบริการให้นะคะหรือลูกค้าที่สนใจในประกันของประเภทชั้น สาม เอ็กซ์ ของเราเนี่ยก็เข้ามาใน website TQM นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที คิว เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะหรือว่าเข้าไปใน ไลน์ TQM Insurance Broker นะคะรถยนต์เนี่ยเป็นเฟสแรกที่เรา สาม เอ็กซ์ เนี่ยก็ชวนพันธมิตรสี่เจ้านะคะก็กรุงเทพประกันภัยเมืองไทยประกันภัยอาคเนย์ประกันภัยแล้วก็สินทรัพย์ประกันภัยนะคะนำร่องก่อนสี่เจ้าในปีหน้าเองเราก็ไม่ได้มองแค่ตัวรถยนต์นะคะมองถึงเรื่องว่าบ้านอยู่อาศัยอันนี้ก็เป็น product ที่ TQM คิดว่าในปีหกสี่ข้างหน้าเนี่ยจะเป็น product ที่เราเอามาเพื่อจะช่วยคนตัวเล็ก